สวัสดีครับไม่ว่างจริงๆอ๋อไม่ใช่
เฮ้ย No.
เฮ้ยโอ้โห ผมสั้นผมยาวก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แม็กกี้
ครับ
บูบี้ค่ะลูกของเรา
อุ้ย คุณบี
บูบี้ค่ะจะตกใจลูกเราทำไม
สวัสดีครับ
โอ้โห
ตกใจลูกของเราทำไม
อ่า
เจอพ่อละค่ะ
โอ้โห
เจอพ่อละค่ะ ถ่ายรูปครอบครัวหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปครอบครัวด้วยเหรอครับ
มาถึงก็มัดมือชกเลยอ่ะ มัดมือชกเลยอ่ะ
เออ
อันดับแรกนะคะการมาเทศกาลเจนนี่
ครับผม ได้เลยครับ
ยืนนิ่งๆหล่อๆตรง
อ๋ออยู่นิ่งๆครับ
อาเยอะเลยค่ะ
นี้ แล้วก็จะขออนุญาตซูม ยิ้มนิดนึง
ชิบหายกูตายแล้วอีดอกตายห่ามึงเอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วก็พูดว่า
พูดว่า
<coughs> เคาะจอเคาะใจให้หน่อยครับ
ขอจอขอใจให้หน่อยนะครับผม
เอ้ย โอ้ มา
ไม่กา
ไม่กาชเอาไม่ต้องหรอครับ
อุ้ย เฮ้ย เขาซึมซับอ่ะ
เขาซึมซาบอ่ะ
ผมเรียนรู้เร็วครับ
เขาเรียนรู้เร็ว
ผมเรียนรู้เร็วครับ
มึงเข้ามาพูด
ผู้ชายมาได้ของขวัญเลย
ผู้ชายมาได้
ขอ10 ล้านใจค่อยขายได้ปะ
ขอ10 ล้านใจนะครับ
จริง10 ล้านใจค่อยขายไม่รีบ
โอเค ไม่รีบหรอได้เรื่อยๆใช่ไหม
ไม่รีบ
เรื่อยๆวันนี้ไม่มีคิวกับใคร
ครับ
ไม่มีคิวแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
อ๋อโล่งแล้วที่นั่งอยู่ตรงนี้
โล่ง มาเที่ยว
อ๋อไม่
อ๋อมาที่
เที่ยว
มาเที่ยวกันค่ะ
ไม่ต้องขายได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ขายอะไรแล้ว
ไม่ขายแล้วค่ะ
โอเคครับ
จริงขอ10 ล้านใจได้ปะ
ขอ10 ล้านใจได้ปะเธอทำเพื่อผู้ชายเถอะถือว่าเราขอ
จริงดีไปหมด
มือ เนาะ
ไปตอบไม่ถูกเลย
อายุเท่าไหร่ละคะพี่แม็กกี้
31 จะ32แล้วครับ
บ้า
เฮ้ยปีพี่ปีหนึ่ง
เด็กมากมึง
เนาะ
เราหน้าดูแก่แดดมากเลยใช่ไหม
เพื่อนกันเพื่อนกันครับเพื่อนกัน
เออทำไมเขาดู
อันนี้เหมือนพ่อลุงอ่ะเหมือนพ่อลุง
เพื่อนกันครับเพื่อนกันครับ
เหมือนนะอุ้ยคนกำลังขึ้นขอ10 ล้านหัวใจให้กับพี่แม็กกี้หน่อย
ครับ10ล้านหัวใจครับผม10ล้านหัวใจครับขอจอขอใจฮะ
ปกติไลฟ์สดปะคะ
มีบ้างครับ
แกนอน อีกรอบหนึ่งได้ไหม
เป็น
ได้ไหม ขอลีลานหน้า
เพลงนี้มาจากไหนเนี่ย
ตอนได้ยินไม่คิดว่าจะเต้นขอบคุณมากพี่
ใช่ขอบคุณมากพี่ขอเพลงอะไรเด้าๆนะคะ
ดีมากค่ะเมื่อกี้ซอ
เอาเพลงอะไรที่เขาโชว์เอวได้หน่อยได้ไหมคะ
เมื่อกี้ซอบๆนะแก
มันก็สอบแก
ตัววันนี้ตัวขายอะไรอ่ะ
วันนี้นะครับวันนี้มาขาย ITSSKIN ครับผม เราต้องแจ้งโปรก่อนไหมฮะ
อุ้ย
ยังค่ะยัง
อ๋อยังไม่ต้องเหรอครับ
ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะใช่
ใช่
แต่สำหรับตัวก็ยัง
ใช่ค่ะ
อันนี้หนูยัง
ยังครับผมวันนี้มาขายเซรั่มครับ
อุ้ย
ผู้ชายไข่เซรั่
ตัวไหนเซรั่มตัวนี้เหรอคะ
ม
ใช่ทุกตัวเลยครับทุกตัวเป็นเซรั่มหมดเลยครับผม
แล้วตัวนี้คืออะไรคะ
เซรั่มครับเซรั่ม
คิดไม่ทันเหมือนกันเนาะ
เซรั่มเซรั่ม
อยากเล่นแรงๆแต่ก็เกรงใจบูม
ถูกต้องครับ
มา ขออนุญาตดูนะคะ
ได้เลยครับผม
มาค่ะแกะให้ดูหน่อยค่ะ
ได้เลยครับขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะไหนคะ อุ้ยเซรั่มน่าใช้มาก
ไหนคะ
นี่ครับ นี่ตัว BC ครับผม
อุ้ย
ไม่น้องเจนอ่ะสั่นนะสั่นนะ
ของเจนนี่ด้วย
ของเจนนี่ด้วยครับ
แกะยังไงอะ
โอ้โห
ได้ไปแล้วครับ
น้ำปลาร้าไม่ให้อยู่ใกล้แม็กกี้
ตัวนี้ตัวเซรั่ม VC ครับผม
ค่ะ
โอ
โอ้
้
ขวดขาวมากขวด
ตัวนี้เลย
ขวดสูงม
เนียนมาก
สีเหลืองครับสีเหลือง
าก
ขวดดีมา
ครับ
ขวด
ก
ขาวเนียนสูงมาก
ขวดเนียนมากขวด
ขวดอยู่นี่ครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ขวดมีเสน่ห์มาก
ขอโทษค่ะ ขวดดูดีมากขวด
มีราคาโปรไหมคะ
วันนี้ครับผม850 บาทไม่ได้ซื้อแค่1ขวดนะครับผมซื้อ1แถมถึง7ครับวันนี้
อืม เอออะ
ซื้อ1แถม7เลยวันนี้
อุ้ยเขาขาย
ฮะคืออะไร
ใช่
ของเลย
อ่ะ
ครับผมก็คือนี่เลยซื้อตัวนี้เลย Formula นะฮะตัว Power 10 Formula นะครับเป็นตัวเซรั่ม10
ค่ะ ค่ะ
สูตรแต่วันนี้เรามีนี่สูตรสีเหลืองสูตร VC เลยนะครับใครที่แบบว่าผิวแบบว่าหมองคล้ำ
ค่ะ
จ้ะ
อยากแบบว่าจุดมีจุดด่างดำต่างๆอยากแก้ปัญหาตรงนี้นะครับซื้อตัวนี้ไปเลยครับแล้วเราแถมอีกก็คือตัวนี้
อืม
โอ
ตัว LI นะครับผมตัวนี้ใครที่แบบ
้ my god
โอ้มีปัญหาเรื่องโดนแดดมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรโดนแดดเยอะมีปัญหาใครต้องออกข้างนอกนะครับผมใช้ตัวนี้หายหมดครับฝ้ากระอะไรต่างๆแล้วเราแถมให้อีก6ถุงตรงนี้
ค่ะ
โอ
โอ้ย
้ย
เรียกว่าซื้อ1ได้ถึง8 เลย
แปด ราคาปกติ2,000กว่าปะคะ
โอ้ my god
2,000 เท่าไหร่ครับราคาปกติ
เหมือนเห็น2,000กว่านะ
2,054 บาท
2,054 บาทวันนี้ครับผมได้ถึง7อันได้ถึง8ชิ้น850
แล้ววันนี้
บาท
โอ้โห
โอ้ยแต่ลูกค้าวันนี้มีคูปองให้กับพี่แม็กกี้เหลือ667 บาท
อ้าย
มีคนได้667 บาทด้วยโอ้โหสุดยอดโอ้
โอ้
my god
เอ้ย เฮ้ย
ไม่เอาเหรอครับ
ได้ค่ะดีค่ะ
ดี
ดีนะครับ
ดีมาก
ดีมากค่ะ
อันนี้ใช้ตอนไหนคะ
ตัวนี้นะครับใช้หลังล้างหน้าเสร็จครับผมตอนเช้าก็ได้หรือว่าตอนกลางคืนก็ได้ครับผมเป็นตัวเซรั่ม
เออ
ใครที่แบบว่าอยากเริ่มดูแลผิวง่ายๆเลยตัวสีเหลืองตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆเลยอยากกระจ่างขึ้นอยากมีออร่ามากขึ้นตัวนี้เลย
อืม
อันนี้ได้ไปทั้งหมด6
อันนี้6ซองแล้วก็อีก 2ขวด
แล้วก็ อุ้ย 8
โอ้โห
แปด
ชิ้น
8 ชิ้น
ชิ้น
คุ้มอ่ะ
850 บาทบางคนมีคูปองเหลือเท่าไหร่ครับ667 บาท
667 บาท เออขออนุญาตพี่ขาจับเวลาให้หน่อยค่ะ
ได้เลย ได้
ฮะ
722ครับมี667ด้วย 722ด้วย
มีคนได้ 667พี่กัน ถูกกว่านั้นอีก ของเจนนี่ได้667มา
ครับผม
ให้ไป5 ชั่วโมงนะคะลูกค้า
เดี๋ยว 5 ชั่วโมงเลยครับ
มึงให้เถอะ
อ๋อ 5 นาทีเหรอ
ได้เรานั่งคุยกันยาวๆเลยได้ครับ
มือได้ค่ะ
ฉันตั้งหลักไม่ทันจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันตับหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็
กดเถอะ ถือว่าไหวแล้วอ่ะ กด
ไม่เคยบอกอะไรเลย
เนาะ ดี อันนี้มันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
อันนี้นะครับ อันนี้คืออยากมีออร่าอยากแบบผิวเหมือนพี่เจนนี่
อ่า โอ
แบบว่าใสอย่างนี้เลยนะครับ
้
จุดด่างดำอะไรหายหมด
เออ ค่ะ
ขวดนี้เลยครับผมสีเหลืองตัวนี้เลยครับผม VC ตัวนี้นะฮะ
สีเหลือง ค่ะ อ่ะอย่างสีเหลือง
ยังโลอะไรอะอะไรอะผมมาเร็วซะด้วย
เออ
คิดเร็วนะ
คิดเร็วด้วยฮะ โอเคครับ
เออ
แล้วก็แถมตัวนี้ไปด้วย อันนี้สำหรับใครที่ออกแดดเยอะ
อันนี้
หรือมีปัญหาเรื่องแบบว่าฝ้ากระ
ฝ้ากระโอเค
ตัวนี้เลยสีฟ้าสีน้ำเงินตัวนี้นะครับผม
ค่ะ เลิศอ่ะออร่ากับฝ้ากระเออ
ถูกต้องสองสูตรนี้เลยง่ายๆครับออร่าฝ้ากระใช้คู่กันได้
แล้วอันนี้ล่ะ 6 ซอง
6ซองนี้เราแถมไปให้อีก
คืออะไรอ่ะ
ก็คือเป็นสูตรสีเหลืองครับผมแล้วแถมยาวๆถูกต้องครับใครไปต่างจังหวัดอยากพกอะไรเบาๆใส่กระเป๋านะครับตัวนี้ได้เลย
เฮ้ยแบบพกพา โอ้
อ๋อ
ของ It's Skin นะครับผม Power 10 Formula
โอ
อุ้ย
้ Oh my god
กาส
เออ เจอ inner ดีมากค่ะ
inner ดีมาก
เนอะ
เนาะ
เอาพูดตามกูด้วย
มึงอย่าพูดอย่างนั้นสิ
เสียสติแล้วมึงอ่ะ
กูเสียสติแล้วกู
อ่ะทุกคนนะคะ5 นาทีเท่านั้นเนาะ
ได้เลยครับ
กดได้เลยนะคะอยากหน้าใสอันนี้ปกติแล้วกลางวันใช้ได้ป่ะคะหรือว่า
ใช่ครับ กลางวันใช้ได้ครับผม
เช้าเย็นได้เลยเหรอ
เช้าเย็นได้เลยหลังล้างหน้าเสร็จปุ๊บใช้ได้เลยครับ
อุ้ยแกเช้าเย็นได้เลยนะคะสีเหลืองออร่าสีน้ำเงินฝ้ากระ
ใช่ ถูกต้องครับผม
พูดง่ายๆเลย
นี่2ตัวนี้เลยนะครับ
ว้าว
ซื้อ1ได้ถึง8 ได้ถึง8นี่คือครบเซตนี่เลย
คุ้ม 8 ชิ้นนะบูม
8 ชิ้น
ใช่มึง
หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
จริงค่ะไม่ได้
ที่นี่ที่
ถูกต้อง
แล้ว
เดียว
ค่ะ
ที่นี่ที่เดียว
ถูกต้องค่ะที่ไลฟ์คุณเจนนี่ที่เดียวค่ะ
เขาบอกว่าขายแบบโจฮันหน่อยคืออะไรอะคะ
ตัวละครในซีรีส์นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลองสิคะ
อยากรู้ว่า
เอาละ
1 2 3
เออ
ครับก็นี่นะครับผม2สูตรนี้นะครับ Power 10 Formula ใครอยากได้ก็ได้ใครไม่อยากได้ก็ต้องได้ครับ
ได้อะไรคะ
กดในตะกร้าเลยอยากได้แบบไหนครับคือกดในตะกร้าได้เลยครับผม
แบบ พูดได้เหรอ
1 ขวดครับ850 บาทครับได้ถึง8ชิ้นเลยนะครับ
อุ้ยละมุนละมุน
โอ้ย เจนเดี๋ยวกูกินเวลาก่อน กูกินเวลาได้ไหม
ทำไมมึงผมยาวเลยอ่ะ
มึง ชอบแบบไหนคะ เปิดเพลงแต่งงานเร็วแต่งค่ะ
แต่งค่ะ
เออเลิศ
แต่งค่ะ
อ่ะสีเหลืองนะคะเป็นเรื่องของออร่าอันนี้ก็คือฝ้ากระ
สีเหลืองครับผม ใช่ครับ ฝ้ากระถูกต้องครับ
นะคะได้ไป1แถม1ไม่พอได้เป็นซองไปอีก6 ซอง
แถมไปอีก6ถูกต้องครับ
คุ้มที่สุดเลยวันนี้นะคะจึ้งมากจึ้งมาก
ใช่ครับ โอ้ my god สุดๆครับ
I found a love for me.
ขอผู้ชายแต่งงานก่อน แต่งงานค่ะ
Darling, just dive right in and follow my
หนูขอผู้ชาย แต่งงานแล้ว
เขาหลวมตัว
lead. I
ไม่ใช่
อะไรออนคิงแล้วมันโลกของเรา
ไม่ใช่
เป็นไรออนคิงแล้ว
ไม่
ไม่ไหวเลย
สเปงดา
เรื่องยาวอะไรที่เหลือเบาๆ
ว เด้อ
ไม่น่าเชื่อนะครับจะออกมาเวดีได้
เอ็นดูพ่อเขาบอกร่างลัชชี่คืออะไรมึง
งานแบบชีก็จะเป็นแบบว่า อะไรแบบนี้
ได้หรอ
เล่นเอาเล่นหมด
ขอยืมวิกได้ไหมคะ
เอาละ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
หมายถึงละครที่เล่นเขาเป็นสองร่างเหรอคะ
ไม่ใช่ครับคือเขาจะแบบว่าถ้าเกิดแบบหวานๆหน่อยเขาก็จะให้เป็นลัชชี่
อ่าไหนอ่ะ
คือตัวจริงชื่อรัชตะครับก็เลยแบบว่า
อ่
อ๋อ
ลัชชี่มาอะไรอย่างงี้
า
ไอ้ขายแบบลัชชี่สิ
อาราชี
อะราคาหนูๆนี่ตัวนี้เลยนะคะอุ๊ย <laughs> ลูกค้าให้ไหมวะ <laughs> นะครับตัวฟอร์มรัสเห็นตัวนี้เลยค่ะคือ 2สูตรนี้คือทีเดียวจบได้ไปเนี่ยซื้อ1แถมถึง7นะคะไม่น่าเชื่อนะคะเอ้ยได้ไหมคะแม่
ค่ะ อุ้ย ได้มาก
ได้เลยค่ะแม่ 2 ตัวนี้เลยนะคะ
ได้จนน่ากลัวเลยอ่ะ ดีทำดีจนน่ากลัวเลย
เออ
ลูกค้าเริ่มมองแล้วว่า
เออเออ ลูกค้าเร็วๆนะคะอีก1 นาท
เอ
ครับ
ี
อ
ผมฝากด้วยนะครับผมตัว ITSSKIN ตัวนี้นะครับผมรับรองได้ว่าใช้แล้วถูกใจแน่นอนครับ
เนาะแล้วขวดอะไรคือดูแบบว่าเห็นผลอะ
ใช่ เห็นผลแน่นอน
คือแบบทำดีทำดี
อยากหน้าเนียนหน้าใสหน้ากระจ่างใสหน้าออร่าหน้าไร้ฝ้าไร้กระไร้ย่นนะครับผม2ตัวนี้ได้เลยครับผม
เออขายดีอ่ะ
เออ
นี่ตั้งแต่พี่หยาดมา energy พวกเราก็เปลี่ยนกันหมดเลย
เออ นะ
ต้องอัพขึ้นนิดนึงใช่ไหมฮะ
ตามขึ้นนิดนึงค่ะ
เออใช่ค่ะ ปกติเต้นเป็นไหมคะพี่
เอ้ย
ก็ เต้นบ้างครับ
พี่คะ ผู้ชายเขาเต้นโชว์นิดนึง
ไม่ใช่ เออ
เอออยากเห็นอยากเห็นนะคะ
ขอเพลงอะไรที่แบบว่า ปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ย
โอ้โห
เฮ้ย
มาตึกๆด้วยเหรอ
เออ
ลูกค้าตอนนี้เวลาหมดแล้วเราเอา
มาเป็นเวเต้นซะแล้ว
เวลาหมดแล้วค่ะ
ออกก่อนเอาออก
โอเคครับ
ไม่เป็นไร
เอาออกเอาออกให้อีก 100เซต
ให้เป็นเรื่องของอนาคตเถอะเวลาน่ะ
กิน
สุดท้าย
โทรศัพท์เข้าไปฮะ
เออ
100เซตสุดท้ายใช่ไหมครับผมโอเคครับเอามาอีกแล้วมา
ใช่ค่ะ
เฮ้ยไปไหนไปไหนขึ้นมาก่อน
กูลงไงก็อยากที่รุ่นบอกไม่ว่าจริงๆแล้วก็ขึ้นมาอีก
อ๋อ อ๋อ
อ๋
ยาย
ลิฟไฮโดรลิ
อ
โอ
ก
อ๋อโอ้เคโอเค
โอ้ ตกใจเลย
อ่ะวันนี้นะคะราคาพิเศษสุดจึ้งเลยซื้อสีเหลือง1นะคะผิวออร่าแถมฝ้ากระอีก1 ไม่พอนะคะแถมแบบซองไปอีก6ซองขออีก50ชุดสุดท้าย
ถูกต้องครับ
เย
ค่ะ
50ชุดสุด้ท้ายครับผมครับยังไงฝาก ITSSKIN ตัวนี้ด้วยนะครับผมรับรองว่าใช้ดีแน่นอนครับทั้งตัว VC ทั้งตัว LI เลยนะครับผมนี่คือ2เซตนี้ใช้คู่กันรับรองได้ว่าผิวใสแน่นอน
ว้าวเหมือนเสียงดีเจเลยเนาะ
เอาเป็นเสียงดีเจ
ใช่แกเก่งพูดเก่งมากขายของเก่งนะ
เอาละโอเค
พี่ทำอะไรบ้างคะปกติ
แม็กกี้ขายของเก่งมากพี่แม็กกี้ขายของเก่งมาก
เป็นทำยูทูบเบอร์ด้วยครับผมแล้ว
โอเค
อุ้ยอย่าพูดอย่าพูด
ก็เป็นนัก
TikTok
TikTok TikTok อะไร TikTok
Oh no yeah I love TikTok I love TikTok I love TikTok
อย่าอย่าอย่าเรา TikTok นะ
yeah I love TikTok อย่าขอจงขอใจด้วยนะครับผมขอ 10 ล้านหัวใจนะครับวันนี้
เอออย่า เอา อ่า
เอ้ยใกล้จะ10 ล้านแล้ว
เออ
10 ล้านหัวใจมาแน่ครับผมไปฝากขอใจด้วยนะครับผม
ค่ะ
เออ
ย้ำราคาเต็มกันอีกทีนึงเนาะ 2,000 กว่าเหลือแค่
850 บาท
จ้ะ
โอ้โห
แล้วได้ถึง8ชิ้นนะครับผมโอ้โหหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับนอกจากเทศกาลเจนนี่นะครับผม
ไม่ได้อีกแล้ว เออขอบคุณค่ะ
นะคะเนาะ
ได้
เดี๋ยวไปไหนต่อไหมคะ
ไปไหนต่อไหมคะ
ไปไหนกันครับ
ปิดไลฟ์เถอะมึง
พูดจะบ้ากับบูมจริงๆน่าใส่จริงอันนี้ถามจริงๆเลยว่า
มือเออ
ครับ
พี่แม็กกี้ใช้บ่อยแค่ไหน
ใช้ทุกวันครับ
ใช้ทุกวัน
ตัวเซ ใช่ครับตัวเซรั่มใช้ทุกวันใช่ครับ
ใช้ทุกวันเลยนะคะ และบุมจะใช้ทุกวันเหมือนกันค่ะ
อืม
เฮ้ย
อีว่า
ทุกคนซื้อเถอะค่ะอ่ะเดี๋ยวบุมกดเองเพื่อ
เออ
โอเค
ผู้ชายเพื่อพี่แม็ก
เออ
โอเค
กี้
เออ
ได้ครับผม
อีก 10 เซตอีก10
นะ อีก
อีก 10
เซต
10เซตค่ะทุกคน
เซตสุดท้ายนะครับ
ให้พี่แม็กกี้เขา
ค่ะ
ผม
ขายเออ
อ่ะพี่แม็กกี้ขายอย่างเดียวเลยค่ะอ่ะ
โอเคครับผมนี่นะครับตัว ITSSKIN นะครับผมรอบสุดท้ายนะครับนี่ซื้อตัวเหลืองตัวนี้นะครับผมได้ทั้งหมดถึง8ชิ้นด้วยกันนะครับก็คือเซตนี้ไปเลยนะครับผมใครที่แบบว่ามีปัญหากระฝ้าต่างๆจุดด่างดำจุดรอยดำรอยแดงไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ออร่า
อืม ไม่เอา
รับรองได้ว่า2ตัวนี้แก้ปัญหาให้คุณได้แน่นอนนะครับผม
อ่า
แล้วในราคาพิเศษด้วยตอนนี้นะครับ850
ค่ะ
บาทได้ถึง8ชิ้นนะครับผมสามารถกดได้ที่เทศกาลนี้เทศกาลเดียวครับ
ว้าว
ลูกค้าค่ะขายเก่งมากเลยค่ะมาได้ทุกวันเลย
มาได้ไหมครับมาได้ไหม
ทุกวันเลยอย่างเงี้ยน้อยเจนมึงนะ
มาเลย
จะไปมาทุกวันทำไมก็อยู่นี่ไปเลย
ขอละ กูก็ว่ากันเลยมึง
เออมึงก็คิดอะไรไกลขนาดนั้นอ๋อขอบคุณพี่แม็กกี้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่แม่
ถ่ายรูปกันถ่าย
ขอบคุณมากครับฝาก
ขอบคุณค่ะ
รูปกัน
IT'S SKIN ด้วยนะ
ขอบคุณค่
บูม
ครับ
อุ้ย
ะ
ค่อยถ่ายก็ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
มา
ครับ
ะ ขอบคุณนะ